ช่วงคลับสุขภาพ โอ้ยสวัสดีค่ะคุณหมอ
อ๋อค่ะ
พอดีมีเรื่องรบกวนถามนิดนึงอะค่ะ คือกุ้งมีข้อสงสัยค่ะ ว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นเบาหวานนะคะ มักจะเป็นโรคหัวใจตามมา เห็นหลายรายแล้วอะค่ะ
อ๋อมันเป็นเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงอะค่ะ
อ
และน้ำตาลในเลือืดที่สูงเนี่ยทำให้หลอดเลือดมันเสียหายจนสุดท้ายนำไปสู่โรคหลอดเลือดหัวใจตีบในที่สุดนะคะ
ม อ๋อค่ะ อย่างนี้แปลว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานก็จะต้องเป็นโรคหัวใจกันทุกคนเลยป่ะคะ
ก็ไม่หรอกค่ะแต่ว่าถ้าเราสามารถป้องกันตัวเองดูแลโดยการไม่ปล่อยน้ำตาลให้สูงเกินไป
ค่ะ
ออกกำลังกายทานอาหารที่ดีๆแล้วก็
อืม
ที่สำคัญคือมารับยาตามนัดมาพบแพทย์สม่ำเสมอเพื่อการดูแลหัวใจและเบาหวานไปพร้อมกันน่าจะดีที่สุดนะคะ
อุ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอ งั้นเดี๋ยวกุ้งขออนุญาตโทรหาแม่ก่อนนะคะคุณหมอ พอดีสั่งทองหยิบฝอยทองอะไรไว้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวต้อง cancel ก่อนแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย 10 ปีศูนย์หัวใจโรงพยาบาลรามคำแหง